ป้าบ จัดไป ป้าบ เรียบร้อย You do not have money เฮ้ย เฮ้ย มันบอกคุณไม่มีเงินแต่ได้ชุดมาแล้วอ่ะ ถือว่าเป็นชุดฟรีแล้วกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคครับผมตามนั้นฮะ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับ
เหงาไหมครับอยู่คนเดียว
อะไรนะครับ
เหงาไหมครับ
อ๋อเหงาอะ
เหงาเหรอครับ
อ๋อใช่ครับใช่ อ๋อ
ไม่มีหมอผู้หญิงเลยนะฮะ
ฮะ
หมอผู้หญิงอยู่ไหมครับ
อ๋อนี่เมีย
ไหนอ่ะ
มีแฟนแล้ว
อ๋อมีแฟนหมดแล้ว
ใช่ครับ
เปล่าครับคือ
อ๋อเนี่ยนั่งเนี่ยนั่งอยู่ว่าใกล้
ผม ไหนอะ
เนี่ยนี่ที่นั่งอยู่เนี่ย
ไม่มี
นี่
เถียงอะไหน
เนี่ย
ไม่ใช่ไหน
เนี่ยที่นั่งอ่ะ
ไม่มี เฮ้ย คุณหมอเห็นคนนั่งอยู่ใช่ไหม
ฮะ
คุณหมอเห็นคนนั่งอยู่ใช่ปะ
เห็น
เฮ้ย ผมไม่เห็นนะ
ฮะ
ใช่ หรือมันอาจจะเป็นแบบ ดวงวิญญาณก็ได้คุณหมอ
เฮ้ยเออจริงจริงนะ
เฮ้ย
เห็นว่าเห็นว่าคนเนี้ย
ผมไม่เห็นจริงนะ
ครับผมโอเคทุกอย่างครับผม
ฮะ
เห็นทุกอย่าง ผมว่าโรงพยาบาลเนี้ยต้องเรียกหมอปลา จริง
หมอปลาเหรอ
ใช่
ทำไมตู้ปลามีผีสิงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับเขาบอกว่าเขาเห็นคนนั่งอยู่ตรงนี้แต่ผมไม่เห็นไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นึกออกปะ
อ๋อ
แล้วหมอเห็นไหมหมอเห็นไหม
งั้นไปถึงตรงไหนครับนั่งตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ยคนนั่งอยู่ตรงนี้หมอเห็นไหม เห็นปะ
อยากเห็นปะอยากเห็นปะอยากเห็นปะ
อยากเห็น
แต่เห็นว่าเดี๋ยวจะให้
เฮ้ย ไม่ ผมไม่เห็นน่ะแสดงว่าพวกคุณ
เดี๋ยวขอทำพิธีก่อนแป๊บนึง
มีเซนส์ใช่เหรอโอ้โหนี่โรงพยาบาลนี้มีการเล่นไสยศาสตร์ด้วยเหรอครับ
ไอ้ขนมเองเสกคาถาดิเสกคาถามา
เฮ้ย นอกจากจะมีหลักการวิทยาศาสตร์แล้วต้องมีไสยศาสตร์ซะด้วย
ขอเสกคาถาขอเสกคาถาก่อน เสกคาถาเสกคาถา
เอาเลยครับ
เสกคาถาดิท่องท่องดิอะ
อ่ะ อ่ะไม่ท่องอ่ะ
ท่องไม่เป็นอะ ดีเว้ย
เฟก
วินอะไรของมันวะเข้ามาแล้วออกไป
จ๋า
ไม่มิ้นเหรอคนเนี้ย
ฮะ
ไม่มิ้นเหรอ
อ้าวไม่ใช่วินเหรอใครวะวินอยู่
มีไหน
อะไร
นี่
โอ้ยเธอ
อะไร
เอ้า
นั่นไงเดียวพี่มีคนเดียว
เดี๋ยวเฟกไม่มิ้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ ไม่ใช่
ร้องไม่ใช่เมื่อวานเอ้าอ๋อคือ
เดี๋ยวให้บินเลยนะ
ย้อมผมคือเปลี่ยนสีด้วยกันใช่ปะ
ค่ะ
ใช่ปะ
โอ้ยกูเลย
ใช่ปะย้อมผมคือเปลี่ยนสีด้วยกัน
เรียบร้อยครับ
ไม่มี
ใช่เหรอ
พี่ เออ
ไม่มิ้นไม่ใช่เหรอเอ้า
มินไหน
ขอโทษนี่มึงเกมเหรอเนี่ยขอโทษขอโทษ
นี่เบลพี่เบล
ขอ ใช่เหรอขอโทษมึงเกมอ๋อ
<laughs> โคตรเหลี่ยมเอ้ยพี่ผมฝากไปส่งแฟนผมหน่อยกาลาด
ฮะ
เรียบร้อยงอนกูแล้วพี่
ขนาดไหนขนาดไหน
ฝากส่งแฟนผมกาลาดหน่อยครับ
ได้ค่ะ
ผมไป
เรื่องทำให้บ้านเขาแตกแยกในไว้ใจผม <laughs> เจอผมทุกคนแตกทุกคนครับ
เดี๋ยวออกไปนอกจากไอ้ออก
โอเค
ถอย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 
ถ่ายไม่ได้ดิ
ถอยออกไป
เครื่องดับ
ถอย
อย่าดุได้ไหม ไม่ค่อยชอบคนดุ เดี๋ยวก็ เตะยอดหน้าแม่งเลย
ถ่ายคู่กันไหม
ถ่ายด้วย
ไปสามคนไป
รวมสามอะปลารวมสามเลย
มาเนี่ยมาเนี่ยมา เอาแล้วเราลงสามคนนะเอาว่า
ลงสามเลย โอเค
โอเคได้
แล้วก็แท็กกันนะใครจะถ่ายอาโคต้องถ่ายพี่อยู่ริม
โอเค เอาไม่เอาผมแล้วผมลง
แกอยู่กลางอ่ะ
งั้นผมไม่อยู่กลางแล้วเดี๋ยวอยู่กลางเอ้ย
ถ่าย อ๋อ
เหมียวอยู่กลาง
เดี๋ยวพี่ถือมีด
เย็ดเข้มาแต่คนมันรวยจังวะ มีมงมีมีด
มาถือมีด
เฮ้ยไม่เอาเรื่องว่ะ รวยมาจากไหนเนี่ยถือมีดกันด้วย
อยู่โพสนะแล้วก็แท็กสามคน
แท็ก 3คน
แท็กสามคนนะเออเอาสามคน
เอาแท็ก IG หรือว่าแท็กเฟซอะเอา story หรืออะไร
เฮ้ย
sorry
เอา story นะ
แป๊บนึง
ไม่เอาโพสนะโอเค ไอเวนไอเวนไอเวนไอเหี้ย
NPC มา
ไอสัตว์
NPC มายิงมันดิ
จะให้ลงว่าอะไร
สามพี่น้อง
สามพี่น้อง
พี่น้อง
คามุยโอเค
ไอทีเดิม
โอเค
เราต้องแท็กความรู้สึกอะไรอะ
ฉันรู้สึกเศร้า
ดราม่าอะไรนะติว
ไม่ได้เลยคือความรู้สึกตอนนี้คือมันเป็นเดือนแห่งความรักเราต้องรู้สึกมีความรัก
เออเรื่องความรัก
เออเออ
ไงเข้าใจปะ
สร้างไม่ได้สร้างไม่ได้สร้างไม่ได้
รัก โอเคโอเคโอเค
เออ รู้สึกมีความรักเราต้องอ่ะพี่เลิฟผมให้ดอกหนึ่ง
โอเค เอา
ผมให้พี่เลย
ทำไมพี่ไม่รับพี่เลิฟ
รับดิพี่เลิฟผมสาย
ไม่ได้มีแฟนแล้ว
เฮ้ยเขามีแฟนแล้ว
พี่
ประเด็นนะจะรับจากน้องชายมา
เขามีแฟนแล้ว
มาเร็วเร็วเร็วเอามาเร็ว
คุกเข่าไป คุกเข่าให้เขาไป
มีแฟนแล้วคือแบบ ท้อว่ะตอนเนี้ย
เอาเร็วน้องชาย
คือแบบมีแฟนโอ้เขาเห็นผมเป็นแค่พี่น้องว่ะพี่คะโคย
เอ้า
เดี๋ยวดูดิ
เห็นผมเป็นแค่พี่น้องอ่ะคือผมเสียใจด้วยเอาจริงอ่ะก็คือรู้
ไม่ร้องไม่ร้องเหมียวไม่ร้อง
ผบเหมียวจะร้องไม่ได้นะผบเหมียว
เหมียวไม่ร้องไม่ร้องไม่เอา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 ไม่ร้อง
คือรู้จักกันมาแล้วคือแบบเข้าใจว่าคือแบบ
เดี๋ยวรับตำแหน่งเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องพี่
เหมียวอย่าร้อง
ไม่ต้องอะไป
โอ้โห โอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ พี่ไปแล้วนะ
กูเป็นเฮียอะไรอ่ะหยอกอ่ะพี่เอาไปผมไป
เอามา
เอาไปเลย จะเอากี่ดอกอ่ะเอาดอกหนึ่งพอเหรอ
สัก 99
เดี๋ยวถ้าโด59เหรอผม56กันดิพี่ โทษที
โห ดูดีคนเรา เฮ้ยถ่ายแบบช็อตนี้ดิช็อตนี้ดิ
ชอบนะ
นี่เนี่ยช็อตเนี้ยพี่ถือ
เอ้ยดูข้างหลังหน่อยเดี๋ยวผัวเข้ามาดูหน่อยดูหน่อย
โอ้ ทะเลาะกันอยู่
อ๋อสลับกันอยู่เอ้าเสียบดิ่งนี้ก็เสียบได้ดิใช่ปะ
โอ้อย่าเลยแค่นี้ก็ง้อไม่ถูกแล้ว
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอยู่อะ
แทงว่าหลายคนแน่นอนเลย
อุ้ยมีเป็น 10 เนี่ย
ดูคนเรา ใช่หรือเปล่าน้องไมมินน้องลิซ่าเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เมื่อกี้เห็นนายมิ้นไปกับผู้ชายคนอื่นอะ
ใคร
ไมมิ้นไงใช่ อ้าวเกมอย่างนี้เกมเคลียร์กันยาว อ่ะเคยเคลียร์กันยาวอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปหาหมอพายก่อนนะว่าจะไปหม้อหมอพายสักหน่อย
อะไรนะ
ว่าจะไปหม้อหมอพายสักหน่อย
เดี๋ยวส่งพระ
เชื่อ ใจเย็น ไป คันนี้แหละ เบื่อแล้วจักรยานอะ อยากไปจักรยานยนต์บ้าง มีหมอเข้ามาใหม่บ้างไหม อุ้ยไอ้เชี่ย เด็กแว้นเด็กแว้นเนี่ยเด็กแว้น อาชีพเก่า พร้อมนะ เต็มตัวระวัง ฟูโอ๊ย
เรียบร้อย
ชอบเลย
ที่หมาย ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อย
ไม่ได้เขาตายก่อน
สภาพนี้ไม่ต้องฉีดยาแล้ว อะไรต่อ
ก็เขียนอ๋อ story ใคร story มันไงแต่เราแค่ถ่ายด้วยกัน
คืออยากได้ภาพใช่ป่ะ
เดี๋ยวเขา
ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปถ่ายใหม่ดีกว่า
<laughs> หยอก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  ต่อรองไม่ได้ด้วยคนนี้
ทำไมอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
เราอะไร อยากได้อะไรน้องเหมียว
ต้องรอก็ได้นะหมอ
ผมเจอคนอู้อะครับหมอ
ใครอู้วะ
ผมขอไม่พูดชื่อแล้วกันนะ
โอเคโอเคมันชื่ออะไรมาบอกตัวย่อมาได้ไหม
ไอชื่อแปลกๆอะชะมดชะม้อยอะไรสักอย่าง
ชะม้อยอ่ะเออมันทำไมวะมันทำไมวะอยากรู้
มันอู้อะ
มันอู้ใช่ไหมอู้แบบไม่เข้าเวรอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่
รถใหญ่ ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะได้เป็นคนธรรมดา
อย่าให้รู้ว่าคนนั้นคือใครแต่ผมจะมาจัดการมันเดี๋ยวนี้เลยจริง
นั่นแหละใช่ผมขอตอนนี้เลยได้ปะ
ช่วยใจเย็นที โกงปะโกงปะ
ไม่ใช่หมายถึงตู้เซฟเนี่ย
ตู้เซฟเหรอ
ขอลองไงดิ
ง่ายอยู่
สวย
ตีได้อะไรตอนนั้นตี
จะว่าไป โกงอยู่นะ ใช่ไหม จะว่าไป คือก็เอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไปอ่ะ ไม่เห็นต้นไม้เมื่อกี้ สะดุ้งเลย
เตรียมนะครับเตรียมตัว
อ้าวสวัสดีครับ คนอู้
สวัสดีครับ
โอ้ย
เอาไหมให้
ไม่เอาดีกว่าครับ
ขายต่อ500,000
ไม่คุ้มเลยครับไม่คุ้มกับหัวแตกอ่ะ
อะไรวะแค่หัวแตกเอง
โอ้ย
คนนี้ดีรับประกันนะเว้ย
ผมน่าจะโดนอายัด
อ้อนเก่ง
เลยอ้าวอ้อนเก่งไม่เอาผมงอนเก่งครับไม่เอาดีกว่า
พี่เบล
ว่า
คนนี้น่ารักไหมคนนี้
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยเหรอ
ไม่ค่อย
คนที่ผมอุ้มอยู่คือไม่ค่อยใช่ไหม
เหนียง
ไม่ค่อยโอเคงั้นวางทิ้งกันวางทิ้ง
มันเหนียง
ไปเลย
กูไปยืนกลาง
แล้วคนนี้อ่ะแล้วคนนี้อ่ะพี่มิวเนี่ยคนเนี้ย เนี่ย เสื้อชมพูเนี่ย
อันน่ารักมันน่ารักกว่าคน
อ๋อน่ารักกว่าโอเค แค่นี้ก็อุ่นใจละ
ได้ยินยัง
ได้ยินละไปเสร็จแล้ว
แม่งรถต่อแถวโคตรไกลมารอรับอังเปาพี่พายเลย ตั้งแต่หน้าโรงพยาบาลถึงหน้าวัดนะ
อืม ไกลเกิน
อ่ะคนเลขอะไรครับ
ไม่เอา
วันเลข60วันเลข60
อุ้ย
จะอ้วกว่ะ
อะไรพี่
เลขอะไร
หลอกกินเด็ก
งั้นก็เคงั้นเทค่ะ
ครับ
กินเด็กก็เทค่ะ บอก เทค่ะ โนว่า
อุ้ยอุ้ยฆาตกรรมหมู่
อ่านเต็มไป
ฆาตกรรมหมู่
โอ้ my god คุณปินโตเอพีเดมามึงก็มาฆ่ากู
ไม่อะคนชั่ว
เขาบอกเลข52เอ้5 5 52ไม่ได้เลย
เมืองนี้นี่มันน่ากลัวจริงๆนะ
คนหล่อสุดในเมืองนี้
อยู่เฉยๆอาจจะโดนแทงก็ได้
เขามีนามชื่อว่า
ใครจะไปรู้
อดข้าว
เอา
ไปพาว
ฮะไปไหนนะ
พาว
โอ้โหพี่จะไปทำงานเหรอ
ใช่
ทำงานเป็นด้วยเหรอพี่
เออ
อ๋อ เคสอย่างเยอะตัวเองอยู่ด้านโรงพยาบาลจีบสาวกูละเครียดจริงๆผมจะแตกไป10 รอบแล้วผมโดนขโมยรถเลนมั่วสาดเลยแม่งปอกูนั่งยิ้ม โอ้โหชื่นใจจริงๆเลยว่ะ สุดในรุ่นจริงๆเลยกูชอบจริงๆเลยคนอย่างนี้ ถึงแล้วครับประเคนถึงที่เด้
ครับ
ทำงานสู้ๆนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ทำงานสู้ๆนะครับ
เหมือนไปชดอะ